เปิดโพสต์สุดท้าย ผิงพิมพาภรณ์อดีตนักแสดงดังก่อนเสียชีวิตอย่างสงบ โดยเพื่อนๆสนิทของอดีตนักแสดงสาวไฮโซชื่อดัง ผิงพิมพาภรณ์หรือพิมพาภรณ์ลีนุตพงษ์ที่ได้โพสต์อาลัยต่อการจากไปผ่านทางโซเชียลสำหรับสาเหตุเบื้องต้นเจ้าตัวหลับไปและไม่ฟื้นขึ้นมาคาดว่าน่าจะเกิดการขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองและสำหรับกำหนดการพิธีฌาปนกิจจะมีการรดน้ำศพวันที่ 8 ตุลาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา ณ วัดเครือวานศาลา 3 สวดอภิธรรมคืนนี้เป็นคืนแรกเวลา 18 นาฬิกาหลังจากนั้นจะเริ่มสวดอภิธรรมเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ค่ะและหลังจากที่เกิดข่าวช็อกสะเทือนวงการบันเทิงก็มีแฟนๆรวมถึงชาวเน็ตแห่เข้าไปดูโพสต์สุดท้ายของอดีตนักแสดงสาวไฮโซชื่อดัง ผิงพิมพาภรณ์หรือพิมพาภรณ์ลีนุตพงษ์ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันคาดว่าน่าจะขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองซึ่งสาวผิงก็ได้โพสต์ภาพที่ถือขนมในมือและต่อมาโพสต์สุดท้ายก่อนเสียชีวิตลงอย่างสงบก็ได้โพสต์ยินดีกับงานแต่งที่จะถึงวันที่ 16 ตุลาคม 65 นี้แต่ไม่มีโอกาสได้ไปงานค่ะโดยในโพสต์สุดท้ายของผิงพิมพาภรณ์ได้มีแฟนๆและชาวเน็ตที่ทราบข่าวเศร้าเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างมากมายอาทิเสียใจด้วยนะคะขอให้สู่สุคตินะคะคุณผิงเป็นดารายุค 2000 ที่ผมชื่นชอบมากและยังจำหนังและ MV ที่คุณผิงเล่นเป็นนางเอกได้เสมอไม่ว่าจะเป็นเพลงผิดไหมเพลงพูดไม่ค่อยเก่งเพลงถ้าวันนั้นของดังพันกรหลับให้สบายนะครับคุณผิงหลับให้สบายนะคะภาพยังสดใสจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปเป็นต้นค่ะทางทีมงานข่าวเด่นหวยดังต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะขอขอบคุณที่มาข่าวจากคมชัดลึกค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ